สวัสดีครับ ผมนายธิติสรร เขียวแดง เลขที่ 8 ครับ วันนี้มาต่อวงจรควบคุมทางอ้อมกระบอกสูบทางเดียว จากแหล่งจ่ายลมขั้ว P1 มาที่ข้อต่อรวม จากข้อต่อรวมมาเข้าที่วาล์ว 5/2 แบบปุ่มกดกลับด้วยสปริงขั้ว P ครับ จากข้อต่อรวมมาเข้าที่วาล์ว 3/2 แบบลมกลับด้วยสปริง มาเข้าที่ขั้ว P ครับ เมื่อกดปุ่มจะทำให้ขั้ว P เชื่อมต่อกับขั้ว A ทำให้ห้องเลื่อนออกจากขั้ว A มาเข้าที่ขั้ว Z ของวาล์ว 3/2 ทำงานด้วยลมกลับด้วยสปริง วาล์ว 3/2 ทำงานด้วยลมกลับด้วยสปริง ขั้ว P มาเชื่อมกับขั้ว A ทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ ขอบคุณครับ